สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักหน่วยล่าง ประจำงวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้มาดูแนวทางของสูตรหลักหน่วยล่างนะคะ อาจารย์จะวางให้สูตรค่อนข้างง่ายนะคะ จะเริ่มคำนวณตั้งแต่งวดที่ออก หกสาม อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่สี่นะคะ หลักหมื่นนะคะ เลขหนึ่ง บวกร้อยบนเลขแปด บวกสี่คงที่ เก้ากับสี่เป็นสิบสาม สาม สี่ ห้า อันนี้เราเดินไปอย่างละหนึ่งนะคะ บวกหนึ่ง ออกมาที่หกสาม เป็นงวดที่หนึ่ง เราไปงวดที่สอง หมื่นเก้า ร้อยบนแปด บวกสี่ ตัวคงที่ สิบเจ็ด เจ็ดกับสี่เป็นสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม งวดที่สองออกสามหนึ่ง ต่อไปคำนวณงวดที่สาม หมื่นศูนย์ ร้อยบนสาม บวกสี่ เป็นเจ็ด แปด เก้า ออกห้าแปด ต่อไปงวดที่สี่ หมื่นเจ็ด บวกร้อยบนหก บวกสี่คงที่เป็น เป็นสิบเจ็ด ออกเจ็ดเจ็ด หลักหน่วยเลขเจ็ด ต่อไปงวดที่ห้า หมื่นเจ็ด ร้อยบนเก้า บวกสี่คงที่ เก้ากับเจ็ดเป็นสิบหก หกกับสี่เป็นสิบ ศูนย์ หนึ่ง สอง หก หนึ่ง ต่อไปงวดที่หก หมื่นห้า ร้อยบนหก บวกสี่ คงที่ เป็นสิบเป็นสิบห้า ห้า หก เจ็ด ออก แปด เจ็ด ต่อไปงวดที่เจ็ด หมื่นสี่ ร้อยบนแปด บวกสี่คงที่ สี่กับสี่เป็นแปด แปดกับแปดเป็นสิบหก หก เจ็ด แปด ออกมาที่ สามเจ็ด เลขเจ็ด ต่อไปงวดที่เราจะใช้นะคะของวันที่หนึ่งธันวาคม หลักหมื่น กับร้อยบน หมื่นก็คือห้าร้อยบนหนึ่ง ห้าหนึ่งสี่ เป็นเก้าเป็นสิบ ศูนย์หนึ่ง สอง อ่า ตัวไหนจะมาในแนวทางของหลักหน่วย เราก็น่าจะหาหลักหน่วยอีกสักหนึ่งสูตรนะคะ เลือกมาหาดูตัวชน ว่ามีตัวชนไหมนะ แต่ถ้าใช้สูตรนี้สูตรเดียวมันน่าจะมีทางเลขให้เราเลือกเนาะ เดี๋ยวอาจารย์จะลดหน้าจอนะคะ เรามาเช็คทางเลือกกัน ถ้าเราเอาหลักหน่วยเป็นหลักใช้สามตัวนะคะ เราไปไปจับกับแต้ม ซึ่งมีทั้งหมดสี่ตัวเดินดีระยะยาว สี่กับสาม หนึ่งตัวได้สี่ตัวใช่ไหม ก็สิบสองชุด สิบสองชุดนะ จะเป็นสิบสองชุดตรงเลยนะคะ สิบสองชุดตรง ถ้าใครจะไปจับกับแต้มนะ แต่ในที่นี้แต้มอาจารย์ยังไม่ได้ทำให้นะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นถ้าเป็น ถ้าเราเลือกทางเลขเนาะ มันก็น่าจะเป็นแนวทางของเลขศูนย์ สำหรับงวดนี้นะคะ ศูนย์หนึ่งสอง ตัวไหนก็เดี๋ยวลองเลือกดูก่อนนะ ถ้าเกิดเป็นทางเลข น่าจะเป็นแนวทางของเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชม แต่ถ้าเราเอาไปจับกับแต้ม ก็สามารถได้ทั้งหมด เออ กี่ตัว อาจารย์จับให้เนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ ลักษณะของทางเลขที่อาจารย์พูดความหมายก็คือ ลดลงมานิดหนึ่ง อ่า มันจะเป็นสามใช่ไหมมาหนึ่ง แล้วก็มาแปด แล้วก็มาเจ็ด ตั้งแต่ตรงเลขเจ็ดนะคะ ส่วนใหญ่โดยทั่วไปมันจะชอบมาแบบนี้นะ ถ้าจังหวะเจอนะคะ จะเป็นแบบนี้ มันจะมาตัวนี้เลย อ่ะ กรณีถ้าเป็นแนวทางของเลขศูนย์ อาจารย์จะจับให้ ก่อนแล้วกันเนาะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวอาจารย์หาแต้มก่อน ถ้าหาเจอนะ โอเค แต้มงวดนี้จะเป็นแนวทางของเลข เหยียบไปหน่อยแล้วกันเนาะ แต้ม แต้มรวมล่าง ใช้แต้มสอง สาม สี่ แล้วก็เจ็ด ถ้าแต้ม อันนี้หน่วยใช่ไหม ก็สอง สองศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ แล้วก็เจ็ดศูนย์ จะมีสี่ชุดนี้นะ ถ้าทางเลขมานะ ศูนย์ตัวนี้ไปเจอกับดับขาดนะคะ สามบวกเจ็ดเป็นสิบนะ อันเนี้ยหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดก็ยังยังหลุดได้นะคะท่านผู้ชม เจ็ดสองสิบสี่เป็นสิบห้างวดที่แล้วเนี่ยเอาอยู่ แต่ไม่แน่นะคะ อาจารย์จะไม่สนดับนะคะ เพราะว่าเราจะเสียสิทธิ์นะ อย่างเนี้ยหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดถ้าเราไม่ใช้ออกแปดเจ็ดเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม สามบวกเจ็ดเป็นศูนย์ถ้าเราไม่ใช้เผื่อมันมานะคะท่านผู้ชม อันนี้อาจารย์จะไม่สน ไม่สนดับนะ เอาเด่นเป็นหลักนะ ก็จะเป็นตรงนี้สอง สาม สี่ แล้วก็เจ็ด อ่ะ เน้นๆส่วนตัวไว้ให้ก่อนเนาะ สี่ชุดนี้ อาจารย์ก็แนวทางของการ ถ้ามันติดตัว ตัวเก่าใช่ไหม เจ็ด อันนี้จะเป็นตัวสามกับเจ็ดเนี่ย เจ็ดศูนย์ สามศูนย์ เดี๋ยวอาจารย์เล็งไปที่ เอ่อ พี พี เอส เนาะ ไม่มีหกกับสองนะคะ เพราะฉะนั้น หกกับสอง ตัวนี้ก็จะ number no ใช่ไหม ไม่รู้จะเอาอยู่ไหมนะ หกสอง สองตัวนี้ ก็ตัวนี้นะคะ เลขสอง ก็คือตัวนี้ก็ถือว่ายากอยู่เนาะ ก็จะใช้ได้หนึ่งตัว สองตัว แล้วก็สามตัวนี้ เหลืออยู่แค่สามชุดนะ ถ้าหกกับสองนี้เอาอยู่ นี่คือโนนะ ไม่มานะคะ แต้ม ก็จะมีแต้มสวยๆนะ แต้มสอง แต้มสาม แต้มสี่ แล้วก็แต้มเจ็ด แต่ถ้าแต้มสอง มันติดตัวนี้นะคะ ตัวสอง เพราะฉะนั้นถ้าหลักหน่วยที่เป็นเลขสองนี่ก็ ก็โอกาสยากอยู่นะ หลักหน่วยนะที่เป็นเลขสอง แล้วอันนี้มันทั้งสอง อันนี้มันทั้งสิบหน่วยนะคะ number no นี่คือสิบหน่วยเลย ไม่มาสิบหน่วยนะคะ สิบ สิบได้หน่วย ไม่ใช่หลักใดหลักหนึ่งหลักเดียวนะ ตามนี้ ดูคร่าวๆเนาะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ ถือเป็นการเก็บข้อมูลไปก่อนเนาะ เดี๋ยวชอบตัวไหนแล้วค่อยว่ากัน อ่า คลิปนี้เป็นคลิปหลักหน่วยล่างนะคะ อาจารย์ทำมาฝากให้ เอฟ ซี ของทางช่อง ซึ่งเป็นสูตรเก่าเราตามต่อนะคะ อาจารย์ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ